มาอีกแล้วจ้า มาเก็บดอกแคเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ ดอกแคจ้า ลวกจ้า เก็บดอกแคลวกจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ เบิ่งดอกมันอยู่ใต้ใบเนี่ย สวยๆ งามๆ ยอดก็เด็ดเลยจ้า ยอดเนี่ยก็เอาไปต้มไปลวกนี่ก็มันดีนะเนี่ย มันจะได้เป็นพุ่ม มันจะได้ไม่ต้องสูงไง นี่ นี่ กินนี่ก็อิ่มแล้วเนี่ย เบิ่งดอกมันก่อน นี่ดอกมันเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ย นี่ ต้องเอาไส้มันออก ไม่งั้นขมนะเนี่ย ดอกแค เหนียวนะ เลือกเอาแต่ตัวอ่อนๆ จ้า เฒ่าแล้วก็บ่เอาแล้วเนาะ ใครก็อยากกินแต่อันอ่อๆ เด้ นี่ นี่ งามบ่ โอ้ นี่ ตรงนี้อีก นี่ นี่ เบิ่งฝั่งนี้ก่อน มาเบิ่งฝั่งนี้ก่อน นี่ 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 มันอยู่ใต้ใบมันอะเยอะมากเลย ดอกมันเยอะมากเลยเนี่ย ที่มันเป็นพุ่มอย่างเงี้ย ก็คือเด็ดยอดมันให้มันเป็นพุ่ม เด็ดให้มันเป็นพุ่ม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  มันจะได้ไม่ขึ้นสูง เวลาเก็บมันจะได้เก็บง่าย เราก็ดูใต้ใบมันว่ามีเปล่า เนี่ยมันกำลังออกดอกออกช่อเต็มเลย เต็มเลยจ้า นี่เด้ เอาเก็บเอาดอกอ่อนๆ มัน ตูมๆ ดอกเถามันเฮาก็บ่เอาตั๊วพี่น้องจ๋า เราก็เอาดอกอ่อนๆ มัน แล้วก็ไปแกะเอา อันนี้มันออกเนี่ย พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าไม่อยากให้มันขมก็เอาไอ้นี่ออก ไส้มัน เขาเรียกไส้มัน เด็ดออก ไอ้ร่วง เราก็จะแงะเอาไส้อันออก นี่ นี่ มันก็จะเหลือเท่านี้ แต่กินนี่จะเอาไปลวกไปต้มนี่หวานมาก กินอร่อยอะ จะเลือกกินผักแล้วนะทุกคน นี่ เนี่ย มาเบิ่งว่าเราได้เยอะหรือยัง เนี่ย เต็มกะละมังแล้วจ้า ทุกคนจ้า ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพิมมี่ชาแนล ช่องยุพินวรกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย